สวัสดีครับผม สวัสดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Riding Channel วันนี้อยู่ผมกอล์ฟ Riding และที่เห็นทางหลังผมตรงนี้นะครับก็คือโมเดลใหม่ล่าสุดครับกับ Enduro Bike CRF 450 RL วันนี้นะครับมีโอกาสได้มาทดสอบขับขี่ด้วยที่จังหวัดชลบุรีนะครับกับกิจกรรมที่เขามาให้สื่อทดสอบกันวันนี้เราจะได้รู้ว่าตัวรถเนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับนี่มาดูกันเลยว่า ความปราดเปรียวของมันนะครับในเรื่องของเทคโนโลยีเครื่องยนต์ในเรื่องของการดีไซน์ในเรื่องของออปชันในเรื่องของรูปทรงการตอบโจทย์การใช้งานที่เป็นเรียกว่ารถสไตล์ของออฟโรดเนี่ยครับมันเป็นอย่างไรครับกับตัว CRF 450 RL ครับ นี่ครับสำหรับตัวรถนะครับต้องบอกว่ามันคือรถที่นะครับพัฒนามาจากตัว CRF 450R ซึ่งเป็นรถสูตรเรือธงที่คว้าชัยชนะในการแข่งขันว่าจะเป็น MXGP นะครับการแข่งขันแรลลี่หรือว่านะครับซูเปอร์ครอสที่เมืองนอกนะครับตอนนี้นะครับ เป็นรถที่นำเข้ามาทั้งคันนะครับในเรื่องของการออกแบบดีไซน์จะใช้นะครับรูปทรงเทคโนโลยีการดีไซน์ที่เป็นตัว CRF 450R นะครับหรือรถสูตรเองเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างจะเหมือนกันเกือบทั้งหมดทั้งคันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเฟรม เป็นเฟรมอลูมิเนียมนะครับมีการปรับเปลี่ยนให้เหมาะสำหรับเครื่องยนต์ในบล็อกนี้ นะครับก็มีความเบาแน่นอนแล้วก็มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองในส่วนของความเบาที่มีอีกหนึ่งส่วนก็คือในส่วนของที่เป็นตัวสวิงอาร์มนะครับตัวนี้สวิงอาร์มจะเป็นสวิงอาร์มที่เป็นอลูมิเนียมแล้วนะครับเน้นในเรื่องของความเบาและความแข็งแรงนะครับในส่วนของการดีไซน์รูปทรงเห็นไหมฮะว่าความโฉบเฉี่ยวในส่วนของปีกข้างหม้อน้ำนะครับรับมายันเบาะนะครับและช่วงปีกข้างไปจนถึงท้ายที่มีความเรียวยาวแล้วก็มีนะครับบอกว่ามี shape ที่นะครับดูครับดูจาก shape เห็นไหมครับจะมี shape ที่เรียวมากกว่าเพราะฉะนั้นในเรื่องของการควบคุม นะครับมันก็จะเรียกว่ากระชับกับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของด้านบนนะครับตัวแฮนด์นะครับเป็น handlebar นะครับแฮนด์แบบ taper นะครับมีความแข็งแรงในเรื่องของนะครับการใส่เสริมในเรื่องของ นะครับจุดค้ำแฮนด์มาให้กันบิดนะครับแล้วก็มีนวมมาให้ด้วย นะครับทางฝั่งด้านซ้ายก็เป็นนะครับในเรื่องของสวิตช์ไฟสูงไฟต่ำนะครับสวิตช์แตรไฟเลี้ยว การ์ดแฮนด์นี่มีมาให้แล้วนะครับไม่ต้องไปซื้อเพิ่มเติมนะครับ นี่ครับจอแสดงผลนะครับเป็นแบบจอ LCD นะครับก็มีขนาดเล็กกระทัดรัดแต่ว่ามองเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ ถังน้ำมันนะครับตัวนี้ต้องบอกว่าถังน้ำมันตัวครอบนี่นะครับจะเป็นพลาสติก ABS แต่ตัวถังจริงๆจะเป็นวัสดุของไทเทเนียมเพราะอะไรครับเน้นในเรื่องของความแข็งแรงน้ำหนักที่มันเบาและสามารถจุน้ำมันได้เยอะกว่าเดิมนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ชอบเดินทางไกลก็ดีนะครับ มาดูของด้านหลังครับ
ที่เต็นท์ทิศนะคะเชิญค่ะ
นี่ครับ ไฟท้ายนะครับไฟเลี้ยวที่เป็น LED ส่องเห็นสว่างซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ Honda นำมาใช้กับรถเกือบทุกรุ่นแล้วนะครับ นี่ครับแล้วก็ในตัวของนะครับหลุดจากบังโคลนมานะครับเป็นตัวที่นะครับยึดแผ่นป้ายทะเบียนตัวนี้ว่าสปอร์ตมากนะครับเป็นเรียกว่าสแตนเลส ท่อไอเสียครับขนาดใหญ่นะครับเสียง
คุณรัตภาควิไลโรจน์ด้วยครับเซเลบครับ
ทุ้มนะครับเพราะทีเดียว นะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับต้องบอกเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์บล็อกที่เหมือนกับตัว CRF 450R ซึ่งเป็นรถสูตรเลยแต่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับในเรื่องของอัตรากำลังอัด
ถ่ายรูปหมูครับ ให้มันล่าเริงเหมือนตอนเช้าหน่อยดิเฮ้ย
นะครับแล้วก็เรื่องของลูกสูบในเรื่องของข้อเหวี่ยงที่ใช้ข้อเหวี่ยงแบบข้อเหวี่ยงเต็มลูกนะครับถ้าเป็นในส่วนของตัวที่เป็นรถสูตรข้อเหวี่ยงมันจะมีแค่ครึ่งวงกลมแต่เนี้ยเต็มวงกลมเพราะนั้นในเรื่องของอัตรากำลังอัดแรงบิดเนี่ยมันจะมีแรงส่งนะครับให้ขี่ง่ายมากยิ่งขึ้นด้านล่างด้านนี้ครับก็มีในเรื่องของเนี่ย engine guard มาให้หรือว่าการ์ดกันแคร้งในเวลาเจอก้อนหินหรือเจอ อุปสรรคในการที่มันจะกระแทกเนี่ยตัวการ์ดก็จะช่วย protect ในเรื่องของตัว frame ก็ดีหรือว่าท้องเครื่องก็ดีนะครับ
เชิญหน่อยครับ
การระบายความร้อนตัวนี้นะครับเป็นหม้อน้ำที่แยกสองฝั่ง
เชิญอาจารย์มาโนดนะครับ
เป็นแผงครับแต่แยกสองฝั่งนะครับ
ประกาศสิทธิ์สุศรีไพศาลด้วยครับ
เห็นไหมครับ เป็นหม้อน้ำแยกสองฝั่งเพื่อการระบายความร้อนที่ดีแล้วก็มีครีบในการดักอากาศเวลาวิ่งดักอากาศเข้าไปนะครับระบายความร้อนช่วยอีกหนึ่งระบบนะครับ
คุณชัย
โช้คอัพครับตัวนี้ เป็นโช้คอัพแบบ upside down ขนาด 49 มิลถือว่าใหญ่ทีเดียวแล้วก็มีสามารถปรับได้อย่างเต็มระบบนะครับไม่ว่าจะเป็น Rebound Compression แล้วก็ในส่วนของ Preload นะครับก็จะมีที่ปรับตัวนี้นะครับ
คุณบรรลัยยนต์ครับเชิญทางนี้ด้วยครับ
ไฟหน้าครับเขาบอกเป็นไฟหน้าแบบหกเหลี่ยมก็มีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นแล้วก็เป็น LED ส่องสว่างชัดเจนเพราะว่ารถสามารถที่ใช้ในท้องถนนได้นั่นเองนะครับ
ตรงกลาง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 
ระบบดิสเบรกครับ ระบบดิสเบรกครับเป็นดิสเบรกหน้าจานขนาด260 มิลพร้อมกับคาลิเปอร์ของ Nissin แบบลูกสูบคู่นะครับก็มีการเสริมในเรื่องของการ์ด
รัฐภาคครับอยู่ไหนครับรัฐภาค
กันโคลนกันฝุ่นที่จะมาจับที่จานดิสนะครับเวลาเราบุกตะลุยต่างๆเนี่ย
ไม่ทันแล้วช่างมันแล้วกัน
การที่ไปเจอโคลนเจออะไรที่มันติดจานดิสเนี่ยมันก็จะมีเศษเข้าไปทำให้เบรกไม่อยู่บ้างนะครับสึกหรออายุการใช้งานก็จะสั้นลงเพราะนั้นก็นะครับจะใช้ตัวการ์ดนี่เข้ามาช่วย วงล้อข้างหน้าขนาด 21 นิ้วนะครับ ในส่วนของชุดขับเคลื่อนสุดท้ายนะครับนี่ครับชุดสเตอร์ครับข้างหน้าเป็น 13 ฟันนะครับข้างหลัง 51 ฟัน นะครับนี่ก็ต้องบอกว่านะครับจะไปทดอัตราต่างๆใครจะเพิ่มใครจะลดก็แล้วแต่ในส่วนของวงล้อหลังขนาด 18 นิ้ว รัดด้วยยางเป็นแบบ Dual Purpose นะครับเป็นยางกึ่งสามารถใช้ทั้งทางเรียบแล้วก็ทางดินได้นะครับก็ เป็นดอกยางที่อาจจะไม่ลึกมากนะครับแต่ก็สามารถที่จะฝ่าอุปสรรคไปได้ในระดับหนึ่งนะครับและนี่นะครับก็คือ การออกแบบดีไซน์เทคโนโลยีเครื่องยนต์ใหม่นะครับกับ CRF 450RL นั่นเองครับ ทีนี้มาถึง feeling การขับขี่บ้าง ต้องบอกว่าวันนี้นะครับเราได้มาขับขี่ทดลองนะครับสมรรถนะของมันนะครับ ถึงอาจจะเป็นแค่ระยะที่ไม่นาน เวลาที่ไม่นาน แต่ว่าเราได้เข้าถึงอะไรหลาย ๆ อย่างตัวรถ ต้องบอกว่ารถนะครับเป็นการออกแบบด้วยรูปทรงที่มีความปราดเปรียว ขึ้นไปคร่อมทีแรกรู้สึกถึงความเพรียวกระชับ นั่งสบาย ผมสูง 168 นะครับ ต้องบอกว่าขาไม่ถึงสองข้าง ต้องเขย่งข้างหนึ่ง แล้วขาพาดไปที่เบาะอีกหนึ่งข้าง ในเรื่องของความสูงของเบาะประมาณ 94 เซนนะครับ ก็ประมาณเกือบเกือบเมตรนะครับช่านพอขึ้นไปนั่งแล้วเนี่ย พอได้ออกตัวแล้วเนี่ย โอเคนะครับ ในเรื่องของความเพรียวกระชับเนี่ยมันนั่งหนีบก็สบาย ยืนก็ง่าย น้ำหนักเบาเราสามารถโยกรถพลิกรถหรือว่าเลี้ยวในที่แคบวันนี้ได้ขี่ที่แคบเนี่ยแล้วก็เป็นทราย พอเลี้ยวไปที่แคบรู้สึกว่าเอ้ารถมันเบา วงเลี้ยวมันแคบขี่ง่าย เพียงแค่เปิดคันเร่งเบาๆรถมันก็สามารถที่จะปัดท้ายทำให้เราเนี่ยนะครับ ออกไปในทิศทางที่เราต้องการเวลาเลี้ยวมันก็ได้ง่ายนะครับแฮนด์นะครับแฮนด์กว้าง control ง่ายเบาแรง ระบบช่วงล่าง การขับขี่วันนี้ต้องบอกว่าโอ้โหทั้งขึ้นทั้งลงทั้งระนาด นะครับถ้ามีชุดที่เป็นหลุมโคลนโคลนไม่มีเป็นหลุมเรื่องโคลนแห้งแล้วกันไม่ใช่มันโคลนมันโคลนแห้งแล้วดินมันแตกอะนะครับเหมือนกับเป็นหินลอยเป็นขรุขระขรุขระช่วงล่างเดิมๆติดมากับรถต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะ ไม่นุ่มจนเกินไป เพราะฉะนั้นนะครับการที่เราจะต้องรูดขี่แบบคันเร่งเดียวรูดไปเลยเนี่ยจะ control รถได้ง่ายง่ายกว่าขี่ช้าต้องบอกว่ากำลังเครื่องยนต์ที่ให้มานะครับการปรับเปลี่ยนในเรื่องของอัตรากำลังอัดที่ดีขึ้น ขี่ได้ง่ายขึ้น ถึงว่ารอบจะตึงมือก็จริงนะครับเพราะว่าเป็นกึ่งรถสูตรทำให้รอบค่อนข้างจะตึงมือ เพราะฉะนั้นการขี่รถสไตล์ของรถสูตร คุณไม่สามารถที่เบิ้ลคันเร่งตลอดเวลา เพราะฉะนั้นคุณต้อง มีคันเร่งที่รินและรอรอบหรือว่ามีรอบอยู่มือตลอดนะครับถ้าคุณมือแต่ปิดปิดปิดเนี่ยนะครับกำลังเครื่องยนต์มันทำงานไม่ smooth มันก็จะดับและเครื่องนี้ดับง่ายมาก นะครับเพราะฉะนั้นรอบคุณต้องตึงมือตลอดขี่เหมือนรถสูตรเลย นะครับอัตราเกียร์วันนี้ใช้แค่เต็มที่ 3 เกียร์ครับไม่เกินนี้เพราะว่าเส้นทางมันช่วงจังหวะยิงต่อโค้งต่อโค้งมันสั้น แต่เห็นถึงกำลังแรงอัดช่วงแรกนะครับช่วงต้นที่มันค่อนข้างที่จะมาเร็วและรุนแรงสามารถที่จะดันขึ้นเนินหรือว่ายกล้อได้เลย โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์คือว่ากระแทกคันเร่งล้อก็ลอยเลยทรายวันนี้เจอทรายต้องบอกว่า ทรายนานๆเจอทีก็มีอาการ เรียกว่าส่ายเสไปปัดเหมือนกันเพราะว่าเราขี่รถทางเรียบส่วนใหญ่พอมาเจอที่เป็นทรายเนี่ยการ control รถคุณต้องมีทักษะสักนิดหนึ่งในเรื่องของการที่ใช้แขนในการช่วยโยกแฮนด์เพื่อหรือว่าขืนแฮนด์เวลาเราเจอทรายรถมันจะมีการส่ายเลื้อย เพราะฉะนั้นถ้าต้องขืนจะทำให้โอเคแหละมันกินแรง นะครับรถสไตล์วิบากมันจะกินแรงเราเยอะ เพราะฉะนั้นคุณต้องใช้อาการควบคุมรถค่อนข้างจะเยอะสักนิดหนึ่ง คันเร่งที่มาเร็วคลัตช์บอกเลยคุณต้องใช้คลัตช์เยอะมากสำหรับมือใหม่ แต่ถ้าเป็นมือเรียกว่าระดับมือตึงแล้ว หรือว่าระดับที่มีทักษะเนี่ยคลัตช์ใช้แค่การเปลี่ยนเกียร์เดียว แต่สำหรับมือใหม่ที่จะมาขี่อัตราเร่งที่ขนาดนี้คุณต้องใช้คลัตช์ช่วย เยอะเลยทีเดียวเพราะว่า เปิดปุ๊บมาปั๊บเปิดปุ๊บมาปั๊บเนี่ยเราต้องใช้คลัตช์ช่วยว่าบางทีมันจะล้นมันจะเลยแล้วเวลาเบรก เรื่องของระยะเบรกตัวนี้เบรกมันดีมาก และเจอพื้นที่เป็นทรายมันจะมีการปัดทั้งหน้าและหลัง ต้องใช้ความระมัดระวังในการขับขี่ นะครับเรื่องของการโดดเนินกำลังส่งเนินระดับสูงเมตร50นะครับ2 เมตรในการดันขึ้นไปหรือว่าการโดดให้ล้อลอย ถือว่ากำลังนี่แค่เกียร์2เกียร์3เปิดคันเร่งไม่ต้อง change คุณมาเกียร์ไหนคุณเปิดคันเร่งส่งไป มันสามารถที่จะพาคุณโดดเนิน หรือว่าคุณข้ามสิ่งกีดขวางอุปสรรคไปได้เลย นะครับ ต้องบอกว่ากับราคา 339,000 ในเรื่องของเทคโนโลยีที่ให้มาว่าจะเป็นในเรื่องของพละกำลังเครื่องยนต์แรงบิดกำลังอัดออปชันที่ให้มาต่างๆ ถือว่าหล่อพร้อมสำหรับการขับขี่ลุยได้เลย ในส่วนของใครที่แบบระดับมือตึงแล้วเนี่ยผมว่ามีการปรับเซตในเรื่องของช่วงล่าง ให้เหมาะกับบุคลิก หรือว่าทักษะของแต่ละคน อันนี้จะดีมากทำให้คุณขี่ง่ายขึ้นว่างั้นเถอะเพราะรถเดิมๆเนี่ยมันรองรับสำหรับคนที่เป็นพวก beginner มือใหม่ แต่พอถ้ารู้ว่าคุณสามารถที่จะรองรับกับความเร็วความแรงของมันได้ ในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นการโดดเนินตกหลุม การเลี้ยวการใช้เบรกทักษะที่มันสูงขึ้นคุณสามารถจะไปปรับได้เพราะว่าโช้คอัพหน้าและหลังสามารถปรับได้เต็มระบบไม่ว่านะครับ แล้วก็ในส่วนของอัตราทดกำลังอัดโทษทีกับอัตราทดในเรื่องของเซลสเตอร์เนี่ยแล้วแต่ความเหมาะสม บางคนขี่มือตึง บางคนขี่รอบยันยานไกลๆก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ในย่านกำลัง และต้องบอกเลยว่าตัวนี้นะครับรับรองว่าออปชันของแต่งมีออกมารองรับอีกอย่างแน่นอน นะครับอันนี้ก็ฝากไว้ครับสำหรับ Riding Review ทาง Riding Channel สนใจนะครับ หรือว่ามีข้อซักถามอะไรสามารถ นะครับคอมเมนต์มาได้นะครับที่ใต้วิดีโอนี้เลยนะครับ เราก็จะมีการตอบคำถาม นะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับการนะครับรีวิวรถจักรยานยนต์ของ Riding นะครับครั้งหน้าจะเป็นรถรุ่นไหน เราจะรีวิวรถสไตล์อะไร นะครับรูปแบบการขับขี่เป็นแบบไหนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามไปด้วยแล้วเรามาเจอกันกับการรีวิวครั้งหน้ากับ Riding Channel กับผมก๊อฟ Riding วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ